โมตัสสะภะวะโตระหัตโหตโสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตระหัตโหตโสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะวะโตระหัโต,โตโสัมมาสัมพุทธัสสะณติปัญญาสมาาัมมาอาติลำดับต่อไปจะได้บรรยายธรรมะ <c oughs> พอเป็นเครื่องสะับสติปัญญาพุทธบรมษลสัทั้งหลายบรรดาพวกท่านทั้งหลายได้เข้ามาประชุมสันนิบาตท,ที่นี้เพื่ออบรมทำจิตทำใจของตนให้หมดจดต่องใสเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันโอกาสของอาตมาที่จะต้องมาปุดชาวิจารณาให้ท่านทาั้งหลายฟัง หลวงตาก็ไม่ใช่เป็นผู้สันทัณในกรณีเหล่านี้เพราะไม่ค่อยได้สันทัดในแบบแผนสำรับตำราเพราะฉะนั้นว่าไปบางทีก็เขาเ้าเหตุเขา้าผลบางทีออก,ก็นอกรูนอกรอยไม่เขา้าเลดเขา้าทางเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไวห้หูว่าสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ของตนแล้วก็วจง เก็บไปประพฤติปฏิบัติ <c oughs> บรรดาเราทุกคนที่เข้ามาในที่นี้คว <c oughs> ามมุ่งมา่นพัฒนาของใจต้องการธรรมะใจของตนอันนั้นเป็นจุดใหญ่เพราะเรามองดูหรือเราได้พิจารณาถึงภัย ในวัฏฏะสงสารคือความเกิดแกเ่เจ็บตายในโลกนี้อ,อ,อันนี้เป็นภัยใหญ่หลวงที่จะนำมาถึงเราแล้วเราก็ไม่สามารถจะหนีข้ามจากมัจจุคือความตายตัวนี้ไปได้ เมื่อมองเห็นภัยในวัฏฏะสงสารตัวนี้ใครอย่างนั้นแล้วความบากบันความเล่งพินิษพิจารณาให้ควรถึงการปฏิบัติเราต้องช่างดูเราในระยะเข้าพรรษามาในใดสิบสี่สิบห้าวันอย่างนี้เป็นต้นการทำใจของเราวันหนึ่งเราทำกี่ครั้ง แล้วเกิดความสงบแม่นั่งนานขนาดไหนนี่อันนี้ควรจะต้องคิดควรที่จะต้องพิจารณาในตัวเราถึงสมกับบารีนยกว่านาัปัญญาสมาอาภาแสงสว่างทั้งหลายเสมอด้วยปัญญาไม่มีนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นจึงว่าให้เราค่้ควรพิจพิจารณาระหว่างสิบสี่สิบห้าวันนี้ที่เรา เข้าพรรษาได้ทําจิตทําใจในเวลากลางค่ำกลางคืนเป็นอย่างไรบ้างแล้วมีความรวมลงไปหรือเกิดความสงบอย่างไรเป็นแบบไหนให้ใครควรช่างดูจิตดูใจของเราอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นการทวนถึงวาระที่เราจะต้องมาพิจารณาอย่างนั้นแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นสมมุติว่าใจไม่สงบ แล้วเราทําอย่างไรใจจึงไม่สงบนี่อีกอย่างหนึ่งแล้วทําอย่างไรใจจึงสงบเยือกเย็นตั้งอยู่เฉพาะใจปาาศจากในเวลาร,รมออกไปจากใจนี่ประการที่สองอันนี้ต้องช่างดูพิจารณาดูตัวของเราที่เราประพฤติบัติอย่างนั้นต้องกวดกาลงไปแห่งทินี้พิจารณาลงไป เมื่อสิ่งใดที่มันยังบกพร่องสมมุติเราทํามาตั้งสิบกว่าวันอย่างนี้มันก็ไม่รับความสงบนี่ทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วเราทําอย่างไรตั้งจิตไว้อย่างไรพิจารณาอะไรจึงใจนั้นไม่สงบนี่เราก็ต้องทวนดู <c oughs> มองดูเข้ามาข้างในอย่ามองดูข้างนอกมองดูข้างนอกมันไม่ค่อยสวย มองเข้ามาข้างในข้างในตัวเราแล้วมันก็จะสวยงามน่าดูน่าชมมองดูในนี้เต็มไปด้วยสารีรักมีหมูเป็ดเห็ดไก่สารพัดหน่อไม้สารพัดม,มันอยู่ในนี้เต็มที่ไปหมดเพราะฉะนั้นกินเข้าไปบ้อนเข้าไปทุกวันทุกวันมันเสียไปเปล่าๆทายออกไปเพราะฉะนั้นต้องให้มีประโยชน์อย่างนี้ <c oughs> ไหนๆชีวิตจะต้องตายจากพัดผ้าจากไปแล้วเราก็ต้องสแสวงหาความดีคือการทําใจนี่เป็นสิ่งสําคัญเพราะฉะนั้นพุทธเจ้าจึงมาให้มีขันติมีวิริยะมีสัจจะเหล่านี้เป็นต้นเป็นเครื่องทรมานใจเป็นเครื่องบังคับใจเป็นเครื่องดัดกิเลสของเราอย่าให้มันดิ้นรนกรวนกวายวันหนึ่ง อย่างในปัญหาอย่างนี้ฉันจะขึ้นทลาทุกวันนั่งพักนั่งสมาธิทุกวันน,นี่นั่งลงไปตั้งแต่พระท่านเทศก็ประมาณราวๆชั่วโมงครึ่งหรือไม่ถึงดีอย่างนั้นเป็นต้นบางองค์ท่านก็เทศนานแต่ล้งตาไม่ค่อยมีปฏิพานวันนี้ได้ใจหน่อยครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้วหมดพุงเป็นอย่างนั้นไม่มีพุงจะเทศ ข้าวมันน้อยคงไม่พอเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงว่าก็ต้องพูดกันโกงไปโกงมาว่าอย่างนั้นไม่ต้องอ้อมค้อมเล่นลูกไม้มากมันก็ลำบากคนบางคนก็มีนิสัยอย่างนั้นบางคนก็มีนิสัยไม่อย่างนั้นมันต่างกันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างการกระทำใจของเรานี่เราต้องปวดดูทุกๆุกวันก่อนจะเข้ามา ภาวนาวันนี้ก่อนขึ้นลาดเมื่อตอนกลางวันเราได้นั่งภาวนาหรือเปล่าแล้วกวดดูอย่างนี้เราไม่ได้นั่งทำ,ทำอะไรอยู่ต้องตีตัวเราอย่าไปกังวลอย่างอื่นเข้าบัรษาหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราคือตั้งทงตั้งจิตตั้งใจให้นั่งสมาธิ วันหนึ่งเอาสักสองทีอย่างนี้เหมาะเหมาะก็คร no. ั้งละครึ่ง um ชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอย่างนี้เวลาเลิกจะทำวัดทำวาหรือก่อนขึ้นทำวัดทำวาบ่ายโมงเมื่อจามัดแล้วไม่ใช่จะจำวัดทั้งวันอย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ามันก็แย่เล่นเป็นหมูนอนอย่างนั้นก็ไม่ไหวอืดอืดอืดอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การแทศอย่างนี้ก็เป็นการเตือนหรือเกิดการให้สติก็หนักไปบ้างเพราะนั้นก็ต้องขออภัยอย่าให้เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเราเรากินข้าวหม้อเดียวกันกระทะเดียวกันแกงก็หม้อเดียวกันมีสิ่งใดไม่ดีก็ต้องตักเตือนกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับหมู่คณะหรือบุคคลผู้นั้นจะได้ประโยชน์ขึ้นมา ผู้เตือนนั้นเป็นผู้ที่หวังดีถึงร้อยเปอร์เซนต์ <c oughs> ไม่ใช่ว่าจะไปหยิบยกเอาโทษเหม็นของคนอื่นอย่างเดียวเป็นอย่างนั้นความเตือนนั้นก็เตือนผวหวังให้ดีให้เกิดประโยชน์กับผู้นั้นเป็นอย่างนั้นเมื่อไม่ได้ประโยชน์ผู้เตือนเขาก็ต้องวางอเคคุเบกขามันเป็นอย่างนั้น <c oughs> เมื่อไม่ได้อย่างนั้นแล้วก็ <c oughs> วจะไปโกรธกิ้วให้เขาก็ไม่ไม่ถูกหลักถูกการที่เป็นอย่างนั้น กวาถึงใจจริงของบุคคลผู้ที่เต็มไปได้วยความเมตตาต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการทําใจก็ได้บรรยายมาเหลือซากเหลือเหลือเหลือที่จะฟังเป็นอย่างนั้นไม่รู้จะหยิบยกอะไรมาพูดเป็นอย่างนั้นพูดไปกี่ทีกีท่ทีก็เข้ามาอยู่ในตัวเราไม่ได้ออกไปที่อื่นธรรมะอุสลาธรรมะอกุสลาธรรมะอย่างนี้กุศลก็ดีอากุศลก็ดี ตัวของเราเป็นผู้กระทำไม่ใช่บาปอันนั้นจะเข้ามาหาเราอย่างจะไปฆ่ากันรันฆ่ากันฆ่ากันวันกันฆ่ากันอย่างนี้เราก็ต้องไปสร้างขึ้นใครจะเข้ามาสร้างให้เราบางทีก็มาฆ่าเราก็มีอย่างนี้มันก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งเราไม่ได้ฆ่าเขานี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างว่ากุศลาก็ดีอกุศลาก็กดีเราต้องไปทําขึ้น บุญกุศลที่จะเจริญเมตตาภาวนาคงมันกันเราีะต้องเป็นคนเอาใจใส่ตั้งใจจริงๆแล้วก็กทําจริงๆนี่ทำไมคนอื่นเขาทําได้สงบแล้วเราทําไมทำาไ,ไม่ได้สงบนี่ต้องมีมานะเรียกว่าอุสาหะมานะอุตสาหะเพียนภาคเปียนพยายามตั้งจิตตั้งใจลงไป ให้มันแน่วแนวล่ลงไปนี่เป็นอย่างนั้นเตือนอย่างนี้เป็นสิ่งที่ดีให้เข้าไปถึงหูถนัดถนัดอย่าอย่าอให้เป็นหูหูจอบหูพงขีไปหมดแล้วก็มาครได้เรื่องเลยมันเป็นอย่างนั้นถ้าเป็นหูจอบหูพงขีแล้วมันก็ไม่รู้สึกไม่ได้ซึมซาบดินจะไหลเข้าไปน,าน้ําจะเทเข้าไปเท่าไรก็ไม่ซึมซาบ่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติคนนี้ก็เหมือนกันเราเคยทํามาอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่เจริญก้าวหนะ้ามีแต่ถอยหลังเสื่อมด้อยลงไปอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้เราจะทําอย่างไรนีน่อันนี้เราก็ต้องแก้ไขทําอย่างไรครูบาอาจารย์ก็เทศไหนองค์ไหลยอย่างนั้นอย่างนี้พิธีพลิกแผนี่ อุบายอันใดที่จะเป็นไปเพื่อเกิดความสังเวชสลรดใจกับใจของเราตัวนั้นให้หยิบยกตัวนั้นมาว่ากล่าวลงไปในใจของเราอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาถึงเวลาไม่ได้กระทําเดินไปไหนมาไหนทันึกขึ้นมาได้ก็ต้องว่าสวดสังวัตรยายในใจของเราอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาใจนั้นเมื่อถูกอันทีีบังคับผูกเข็นเข้าอย่างนั้นแล้ว มันจะต้องสงบเหมือนอย่างเรานั่งภาวนานี่ก็เหมือนกันว่าบริกรรมอยู่เรื่อยอยู่ตลอดเวลาตามธรรมดาคนเราชอบสบายชอบวางใจเฉยเฉยไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งว่ากำหนดจะรู้ๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้นึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งอะไรแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้น มาหลายๆวันหล,หลายเดือนหล,หลายปีแล้วทำอย่างนั้นมันเกิดประโยชน์ขึ้นหรือมันเสื่อมลงหรือมันเจริญขึ้นอย่างนี้เราต้องใคร่ควรต้องพิจารณาตัวเราต้องใครควรตัวเราว่ามันดีขึ้นหรือมันมันเป็นอย่างไรหรือมันยังทรงอยู่เก่าเพราะฉะนั้นจึงว่าปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ จะต้องกวดกอมพิจิรารณาไขรควรติตัวเรานี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเมื่อติไปอย่างนั้นแล้วใจมันก็จะมีความเข้มแข็งม,ม,มีความอาจหาพเราจะนั่งนอนกินอยู่อย่างนี้หรอือใครที่ไปไม่หัวอยู่ร้อนอย่างอะไรอยู่นี่คือความตายความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะต้องมาครอบงำเราเราไม่รู้วันไหนลมเข้าแล้วไม่ออกก็ตาย ลมออกแล้วไม่เขา้ามันก็าตายมีอยู่เท่านั้นชีวิตของเรานี่เพราะฉะนั้นเมื่อมาพิจารณาเห็นภัยอย่างนี้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจอย่างบางองค์ท่านก็บอกให้บริการมากๆว,ว่ายเร็วๆเราก็ลองดูสักเจ็ดวันแปดวันอย่างนี้มันคงเป็นผลหรือไม่เป็นผลก็เลิกไปอย่างนี้กำหนดแต่รู้เฉยๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้เรื่องในลาวป็เดี๋ยวก็สับประงกสับประเงยนะแล้วก็เป็นอยู่อย่างนั้นก็ไม่รู้จักจะแก้ไข แล้วคนแทศไม่รู้จะเอาอะไรมาเทว่ามากเข้ากับว่าดา่านะมันก็เป็นอย่างนั้นนี่เราต้องการจะแก้กันนะเดี๋ยวก็สับพงเข้ามาอีกแล้วนะก็มันไม่แก้ไขมันก็เอาอย่างแบบเก่าเหมือนเห็นเขาก็โดดน้ําลงไปตายคนเราก็เห็นเข้าล้วก็อยากตายก็โดดเข้าไปเองก็ตายคนล้วจมไปว่ายน้ําไม่เป็นน้ํากําลังเชี่ยวบออมานี่มันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องดูตัวเรา ทำไมไม่จังจังจังจ,งจะโง่เขาเตา่าตุนอย่างนั้นไม่แก้ไขแล้วจะทำอย่างไรนะปล่อยให้ถินมิธะเขาครอบมาตัวถินมิธะที่ครอบมามันใจแล้วความเจริญของการบำเพ็ญไม่เกิดขึ้น เพราะเขาแก้ตัวนี้ไม่ตกมันไม่เจริญพอเ,เข้าไปกี่ทีสีท,ทีใจนั้นมันก็ชักอ่อนอกอ่อนใจไม่อยากนึกไม่อยากคิด,ดกําหนดความรู้อยู่เฉยๆแล้วก็น้อยเข้าน้อยเข้าน้อยเข้าก็หมดไปหมดความรู้สึกมา่อไรทีนี้ไม่ทักตัวนั้นครอบเข้ามาทันทีอันนี้เป็นจุดสำคัญที่จุดของนักปฏิบัติถ้าไม่แค่ไขตรงนี้ตายทุกคนไปไม่รอด ไอ้ไม่รอดเลยตายแน่ตายแน่ตา,แนตายนอนตายด้วยความดีแต่ว่าไม่ตายอย่างที่เสียทางโลกตายอยู่อย่างนี้ก็ยังดีกว่าไปสร้างบาปทั้งกรรมทางโลกทงงางสงสารน,นี่แต่ว่าก็ขาดมรขาดผลนี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้อย่างนั้นก็พยายามถอนขึ้นมาผินิพพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ท่านเรียกว่าปัญญาการค้นคว้าชนิดพิจารณาให้รู้ความจริงปัญญาท่านทั้งหลายก็เข้าใจอยู่แล้วเป็นปัญญารอบรู้กองสังขารเมื่อรู้รอบรู้ในกองสังขารก็จําเป็นจะต้องวางสังขารตัวนั้นไม่ใช่แบกทลาเหมือนแบกขวานอยู่มันหน,นักนี่รู้ตำลาก็ต้องรู้หัวใจด้วยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาลงไปในหัวใจอันใดเป็นปัญญาอันใดเป็นอกุศล เราจะต้องแก้อสคุณทำลายอกุศลน,นั้นให้หมดไปหรืออย่างทีนี้ไม่ทักตัวนี้ก็จัดจัดเป็นอกุศลเหมือนกันแต่ว่าอย่างนี้มันบาดอยู่ข้างในบาดในตัวเราเองไม่ไปประทบประเทือนคนอื่นเป็นนั้นแก้ลงไปจนไม่มีทีนี้ไม่ทักเจตใจนั้นก็ปองเจตใจนั้นก็เป็นหนึ่งเป็นเป็นเอกระเทศอยู่อย่างนั้นนั่นเมื่อใจเป็นเอกระเทศอย่างนั้นก็กําหนดพิจารณาลงไปสิร่างกาย วันหนึ่งเขากินอะไรเข้าไปเน่ยเขาทานอะไรทานปลาทานกุ้งทานหมูลำพึงไปแล้วออกมาเป็นอะไรย่อยเข้าไปแล้วเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเป็นเลือดเป็นดินเป็นน,น้ำเ,นนนเป็นไฟไปอย่างนั้นต่างๆนานา,า,าพันลนาไปอย่างนั้นเมื่อพันลนาอย่างนั้นไอ้ถินนมิทะความห่วงเหงาที่ความขี้เกียจขี้คานอย่างนั้น มันก็ต้องหายไปเพราะใจนั้นมันมันเกิดความล่าเริงบันเทิงกับไอ้สิ่งที่เข้าไปค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้นทีนี้ถม่ามันเข้ามาอยู่ไม่ได้มันเป็นข่าสึกกันถ้าเมื่อความคิดเกียดคิดขานกำหนดอยู่เฉยๆไม่คิดไม่นึกอย่างนี้ทีนี้ไม่ท่ามันย้อนตามเข้ามาส่วนการค้นคว้าพินิจพิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้วทีนี้เม่ท่าย่อมหายไปนี่เราต้องแก้ตรงนี้จุดสําคัญ นะักปฏิบัติถ้าไม่แก้ตรงนี้ตายไปไม่รอดภาวนาไม่เป็นว่ากงกงอะ่ะไม่เป็นเลยเป็นยังไงภาษาประงกอย่าว่าเป็นแบบไหนอะ่ะเป็นไม่ได้อะ่ะเป็นยังไงแก้สิ่งนี้ไม่ทาไม่ตกเขาจะเป็นยังไงนะักภาวนาอะ่ะนี่ต้องฟังให้ดีๆนะฟังให้มันเข้าถึงหูหูแล้วถึงถึงถึงหัวใจอย่างนั้นมันจงถึงถึงดีอยางหลวงอาจารย์เตอร์ท่านบอกหูปงกีหูกระชา นี่มันไม่ได้ลดริมหูจอกไม่ได้ริมลดอะไรเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ว่ากันอย่างนี้เพื่อต้องการแก้ไขตัวนี้เป็นจุดสําคัญของนักปฏิบัติยิ่งพระเรายิ่งสําคัญที่สุดนี่เป็นอย่างนั้นคนลงไปสิอย่าให้อยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นมันสับสงอกเราต้องค้นลงไปอันใดที่เราต้องการจะค้นเดินลมก็เดินเข้าไปแพ่งจัก มาผากลงไปถึงปลายตีนแห้งจากปลายตีนขึ้นมาถึงหน้าผากลงไปเบื้องซ้ายลงไปเบื้องขวาเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหลังอย่างนี้เร้วจะง่วงอย่างไรง่วงไม่ได้นักอนาปาเขาจาเป็นจะต,ต้องเอาแบบนี้มันจะง่วงมาอย่างไรอะสะพัะ,ะงอกจะเกิดขึ้นดังอย่างไรไม่มีเลยหลวงตาลองมาหมดอลองมามันกันไม่ใช่ว่าจะมาสอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ต้งนียให้มันตกนี่พูดจังนี้เพื่อพูดต้องการให้พวกเราดีไม่ช่ติให้เสียดีแล้วเ็าจะไปว่าเสียไม่มีธรรมเนียมอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องแก้ตรงนี้เป็นสิ่งสําคัญอย่านิ่งนอนใจอยู่อนอนใจอยู่ไม่ได้วันเวลามันจะหมดไปหมดไปหมดไป,ดไปทุกวันทุกวันชีวิตเรานี่ดูผ,ผ,ผุผับผับสิบห้าวันแล้วอีกสองเดือนครึ่งก็จะออกพรรษา เพราะฉะนั้นการสร้างความดีจะต้องบากมันเร่งลงไปให้มันเต็มที่อย่างในพุทธการอย่างนี้ท่านตั้งชัจจาะอธิษฐานในพรรษาต้องบำเพ็ญความภาคความเพียรเต็มที่บางองค์จนไนด้สาเร็จบางองค์เท้าแตกบางองค์ตาแตกถือเนสชิอย่างจะครูบาลอย่างนี้ตาแตกเป็นอย่างนั้นเราก็เหมือนกันต้องเมื่อจิตใจมันยังไม่ดีแล้ว จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเข้มแข็งต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้สิ่งใดที่มันทับตัวเราก็ต้องแก้ตัวนั้นให้ออกไปนี่มันเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าเราเป็นผู้ได้รับการศึกษาดีอันนี้เป็นอย่างนั้นนี่เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีอะไรก็ค้นลงไปในจิตในใจใจจะไปเพ้อเพ้อนอะไรก็เอามาไขขวดเพ้อเพ้นรูปหรือรูปตรงไหนมันสวยตรงงามที่แก้มที่หูที่จมูกที่เล้นที่กายตรงไหนทุกส่วน ทุกของร่างกายตรงไหนมันสวยมันงามซ้อมเข้าไปอย่างนี้อะไรมันสวยมันงามแล้วก็ทวนกลับมาใครเป็นคนว่าสวยว่างามมันเกิดจากที่ไหนนี่ลักษณะของปัญญาต้องค้นอย่างนี้พิจารณาอย่างนี้แต่บางท่านไม่เข้าใจก็หาว่าการค้นอย่างนี้เป็นลักษณะของการฟุง้งซ่านเนี่ยนิพพูดอย่างนั้นแสดงว่าผู้นั้นไม่เป็นเลยะ ว่าเด็ดเด็ดสักทีลักษณะของปัญญาจำเป็นต้องคดคิดคิดค้อนอย่างละเอียดระออกคิดเต็มที่คิดซักซักซักไซ,กซ,กซกไล่เลียงจนไม่มีอะไรใจผู้นั้นไปว่าอันใดเกิดที่ไหนกำหนดดูอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นสภะพาวะาทำมันที่เป็นความบริสุทธิ์แล้ว ไม่มีเคยลื่อนไปไหนอยู่จฉพาะที่อย่างนั้นลักษณะตัวค้อนข้าพิจารณานั้นเป็นเพียงเหตุเท่านั้นเพื่อจะนํามาสชงความสุติธรรมของใจเท่านั้นเองเมื่อพิจารณาตกลงไปเต็มที่แล้วปล่อยวางหมดเรื่องการค้นคว้าปินิพิจารณาในนาม,มาทำตัวนั้นขาดจากหัวใจใจที่เป็นสุติธรรมนั้นแยกออกมาเต็มที่ไม่มีสิ่งใดเจือปนนี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติต้องอาศัยการค้นคว้านี่เป็นหลักสําคัญถ้าขาดการค้นคว้าแล้วเป็นไปไม่ได้มัวแต่ให้ใจสงบอยู่อย่างเดียวอย่างนั้นนั่นหนักไปในเรื่องสมาธิเพราะฉะนั้นต้องอาศัยการค้นคว้าปีนิพจนานี่เป็นหลักสําคัญที่สุดเพราะฉะนั้นใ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 นอนัตตาราคะสูตรท่านแสดงถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาเทียงหรือไม่เทียง ไม่เที่ยงใช่ตัวตนเราไหมไม่ใช่ตัวตนเราแล้วไม่ใช่ตัวตนเราควรควรเข้าไปยึดถือไหมไม่ควรยึดถือไล่เลียงลงไปทุกชิ้นทุกอันจนกระทั่งจบของปัญญขันทั้งห้าแล้วก็ไปลงบาทให้ยคาถาว่าอย่างไรแสดงว่าเออเมตังยัธาคูตังสม,มัปปัญญ,ญายัทธธรังพึงู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญานั่น ปัญจขันก็มีหน้าที่ตั้งอยู่อย่างนั้นพอปัญญาเข้าไปรู้ความจริงแล้วมันก็แยกตัวออกมาใจก็ถึงวิสุธทธิธรรมใจก็เหลือเฉพาะใจดวงเดียวขันก็สักแต่ว่าขันนี่นี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อพิจนารณาให้จริงแล้วย่อมพระจักกับตัวเราไม่หนีไปที่อื่นขอตาให้จริงลงไปเท่านั้น ไม่ต้องไปค้นในตำหนักตำลาที่ไหนคนในตัวของเราเนี่ให้แจ้งชัดนะบริสุทธิ์อยู่ที่ใจตัวนี้เป็นสิ่งสาคัญที่สุดถ้าใจมันได้เห็นจริงแล้วไปเปิดตํารามก็โกงเป๊ะไม่มีผิดเลยเนี่ยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แสดงธรรมพอเป็นคติได้น้อมนําไปปีนี้พิจารณาสิ่งใดที่เราบกพร่องสิ่งใดที่ไม่ดีก็ต้องแก้ไขในเรื่องการภาวนาของเรา ให้มันจเจริญรุ่งเรืองผ่องใสขึ้นมาในจิตในใจของเราต่อน,นั้นไปก็จะได้บังเกิดความสุขความจเจริญก็ออกงามในสาสนาธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังได้แสดงมาผูส้สมควรกอการักเวลาเอวังก็มีด้วยประกาชะะนี้